เบิ่งจ้ะพี่น้อง เต็มกระสอบแล้ว ถุงพาย โอนยังเอาอยู่ทางโพน เฮ็ดตะลังไวๆเป็นไดเฮ้ย เมื่อยแล้วปะ
ปวดหลัง ก้มเงยก้มเงย
<laughs> พากันมาเอาหอยเก็บ ต้มเข้าตู้เย็นไว้ทาลูกสาวด้วยจ้ะพี่น้อง นี่เท่าตัวนี้แห้งหลายเท่าไอ้ผล ผลแม่นหมดเลยดำๆมาแม่นหมดทุ่มอยู่พอ อืม พี่นะ แม่นหมดเลยพี่นะป้าเฮ้ยกองอยู่บองเดียวนี่เฮ้ย
เดี๋ยวไปเอาเดี๋ยวไปเอา
นี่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 ป้าพูนะ
เลือกเอาหน่วยใหญ่ๆตรงนี้ก่อน
อือหือพูนะพูนะ เฮ้ย
ผมมีไผอยากบ่
ป้าดเท่าพูนะพูนะ มีไผมีนงหนิงกันตัวอยากพูนะ ป้าดเท่าหอยหอยหอย จุดล้นเลยพอต้อมก็ได้
ล้นพกเสื้อเลย
พูนะ พี่น้องพอแทงถามว่าเอาไปเห็นอย่างว่าฉัน คือเอาไปหลายแทบบ่เฮ้ย
เอาไปจิ้ม ลวกจิ้มเข้าตู้เย็นไว้
ใส่ตู้เย็นเนาะ เป็นยามเฮาอยากเฮา
กิน แต่พออยากเขาก็ออกมา
แม่น เบิ่งจ้ะทางคันแห้งหลายผลเฮ้ยลอยน้ำแถวเอ็นขาเจ้าเอ้ย
เลือกเอาเลยเลือกเอาแล้วแหละ
เต็มอยู่พุ่น
โอ้
เม็ดหมดเลยนะนะ นี่เลยเฮ้ยเบิ่งเนี่ยก้มก้อนกันอารมณ์อยู่นี่อ่ะ
เดี๋ยวเขา เดี๋ยวเขาเลือกก่อน
พุ่น
นี่เลือกเอาเลยนี่เลือก เลือกเอาแต่หน่วยรุ่นนี้
จะเบิ่งเลยพุ่นนะ
อืม
พี่น้องประเทศนครอยู่พุ่นนะ
เห็น
<laughs> จากประเทศบ่เห็น เห็นอย่างเดียวบ่ต้องก็ได้
เห็นอย่างเดียว เห็นอย่างเดียว โอ้
มีแต่ลูกใหญ่เลยเนาะ
เอ้า
หลายคักหลายแน่ เอาเมื่อใดกับมานเมื่อหันเนาะเนาะได้หลายเมื่อหันเนาะ
เป็นกระสอบคือเก่า โอ้
พุ่นนะมีแต่ลูกใหญ่ๆพุ่น พุ่นนะ เลือกเอาเถอะเอ้ย
อืม
เตรียมเข้าตู้เย็นไว้ยำตำมะฮงก็ใส่ได้นะเฮ้ยเนาะ คืออยากก้อยก็ก้อย
ถูกมีแต่ตัวใหญ่
พุ่นนะ อือหือ
อืม
สะออนขนาดเลยพุ่นนะ
อืม ดูตัวดิ อืม อืม ใหญ่ไหม
ใหญ่เลย
โอ้
อ้วนๆทั้งนั้นเลยเนาะ
อ้วนๆฝาเต็มๆฝาตึงๆงั้นเลยนี่ นั่งไปเลยมาต้อมกะ
เบิ่งนี่ นี่เท่าตัวนี้
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่แม่นหมดเลยเนี่ยอ่าฮะ อะไรจากโลกเนี่ยพ่อนะ พ่อนะ อืมพี่เท่าเอ้ยพี่พี่แม่นหมดเลยเอ้า หลายคักพุ่น
เยอะแยะ
พุ่น เนี่ยนั่งจากโลกนี่ หลายคักขนาดผม แต่ลุงน้อยอยากหลายนะ ทั้งตัวใหญ่ทั้งตัวน้อยเลยเนาะพุ่นนะ ต้องเรื่อยๆเอาได้เนี่ย
เลือก
แต่หอยเชอรี่ทั้งนั้นเลย
เลือกแค่ตรงนี้ก็พอแล้ว
บ่ไปเลยที่ทางอื่น
บอกไปแล้ว
เต็มกระสอบแล้วเนาะ
เต็มแล้ว อีเล่
ถ้าเดี๋ยวให้ลูกมันใหญ่นั่นน่ะใหญ่ไหมน่ะ บ่ปานใดบ่ บ่ปานใดก็บ่ต้องเอา ง่ายขึ้นง่ายขึ้นนะ พุ่นนะ เอาได้นะนี่เต็มเลยเนาะโอ้
เต็ม แต่เขาเลือกเลือกหน่วยตรงนี้
อ้วนอ้วน อ้วนอ้วนเอาได้นะรุ่นน่ะ